อามวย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  สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับ Emmy Channel อีกเช่นเคยนะคะยาฮูซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมซากุระอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้มาถ่ายคลิปมาโคตรจะนานเลยแหละ พอดีว่าไม่ว่างอ่ะไม่ไม่ว่างทำคลิปเลยอ่ะทุกคนก็แบบไม่ว่างขนาดนั้นเลยเหรอวะก็เออก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์มาถ่ายก็วันตรุษจีนพอดีแต่ว่าเออสิบสี่กุมภาพันธ์มันผ่านไปแล้วอ่ะเราถ่ายไม่ทันนะทุกคนเราถ่ายวันวาเลนไทน์ไม่ทันเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาถ่ายนะจ๊ะทุกคน <laughs> ถ่ายย้อนหลังละกันเออพอดีว่าเราถ่ายไม่ทันน่ะ <laughs> มันผ่านไปแล้วอ่ะนานด้วยตอนนี้สิบแปดกุมภาแล้วนะมาวันนี้เราก็จะมาขออั่งเปาคนทุกบ้านเลยนะจ๊ะคนผ่านไปผ่านมาขอขออะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นอั่งเปาก็ไม่รู้ว่ามีเงินในนั้นหรือเปล่านะป่ะรุ่นพี่นี่คือรุ่นพี่ของเรานะจ๊ะทุกคนเฮ้เราไม่ล่ะเราก็บ้าแหละไปขอเสื้อชมพูเอาหายไปไหนวะอืมไม่รู้ว่าเออซากุระมันมีอั่งเปาไหมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปขอดูก่อนนะคือใน TikTok เออคือใน TikTok มันอ่ามีมีแต่เพลงอะไรอ่ะกำมวยนี่ค่ะกำมวยนี่ค่ะไม่ได้จังใจแบบเนี้ยทุกคนเออแล้วก็แบบว่าตรุษจีนแล้วเหรอวะใช่แล้วก็แบบ <coughs> แล้วก็ก็เลยแบบเออเราก็สงสัยมันตรุษจีนแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยอะก็เป็นปีสองพันยี่สิบสี่แล้วนะคะทุกคนเย่ผ่านมานานมากแล้วนะคะแต่เราเพิ่งมา Happy New Year วันเนี้ยเออก็แบบฮะมันอันนี้แล้วเหรอ แล้วก็แบบสงสัยอ้าทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ โอเค แล้วก็จะมาเอ่อทำรวมกันเลยนะจ๊ะทุกคน ทั้ง Happy New Year กับอั่งเปานะคะ ส่วนเอ่อวันวาเลนไทน์เดี๋ยวเราค่อยมาทำนะจ๊ะ โอเค เออลืมไปเลย เราต้องขออั่งเปากันนี่ไง คุณคะคุณเอาว่าไงคะ ฉันขออั่งเปาหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ พอดีว่าฉันไม่ได้ซื้ออั่งเปามานะจ๊ะจริงเหรอคะอ๋อขอโทษนะคะ บ๊ายบายค่ะ เออ ไม่มีอั่งเปาเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปขอเจ้สมหรือเจ้เจ้ไฟก่อน เจ้ไฟ เจ้สมไฟ เจ้เจ๊ว่าไงจ๊ะมีอั่งเปาหรือเปล่าอ่ะ เอ้าว่าตรุษจีนก็ผ่านมาแล้วนะ นี่พวกเธอลืมกันแล้วเหรอ ก็ฉันไม่รู้นี่ ฉันก็เลยมาทำ เอ่อ ทีหลังเนี่ย เออฉันไม่มีอ่ะ ฉันเอาให้คนอื่นไปแล้วน่ะ ตั้งสองหมื่นเลยนะ แกไม่มาเอาเอง ก็ฉันไม่รู้นี่ว่ามันผ่านมาแล้วนี่ตรุษจีนฉันก็เลยมาเริ่มใหม่ซะก่อนนะ เอามาเอามาอั่งเปาน่ะ ไม่ ฉันหมดเงินแล้วแหละ ฉันมีเงินแค่สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยอ่าเอามาเอามา เอาเท่าไหร่ก็เอามาเถอะ อ่าอ่าให้ โอ้ยขอบคุณจ้าไหนบอกมีสี่สิบห้าสิบบาท นี่ตั้งพันหนึ่งเลยก็เงินเหลือน่ะ ก็เลยให้ละกัน เพราะเธอมาไม่ทันนี่ เอ้ยขอบคุณนะ ถึงจะไม่มีเอ่อซองอั่งเปาแต่เธอก็ให้ฉัน อ่ะไปรุ่นพี่ไปกัน เสียงฉันเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย แน่นอนแน่ๆฉันได้ตังค์แล้ว อุ้ย ลืมไปขออั่งเปาที่ร้าน นี่ เออ เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้กับรุ่นพี่อ่าฮ่าฮ่าสวัสดีจ้า เออ สองคู่รักนี้มีอั่งเปาไหมจ้า เฮ้เฮ้อ้าว ก็ผ่านมาตุด ก็ผ่านมาแล้วนี่ตรุษจีน แล้วพวกคุณมาทำอะไรเหรอคะอ้าวฉันมาขออั่งเปานี่คะ เออ พอดีว่าฉันลืมนะคะว่ามันเป็นวันตรุษจีน เออ แต่มันก็ผ่านมาแล้วนี่คะ โอ้ย ไม่ ไม่กี่วันหรอกนะ เอามาเถอะ มีมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลย เฮ้ย อันนี้มาขออั่งเปาหรือจะมาปล้นกันเนี่ยฮะ อุ๊ย อันนี้มาขออั่งเปาจ้ะ เงินก็ได้ เอาอะไรก็ได้ เอาเอามาเลยค่ะ เออ ฉัน ฉันมีเงินแค่ยี่สิบสี่สิบบาทเองนะ ฉันไม่มี เออเงินหรอกนะ ฉันจะเอาไว้กินข้าว <coughs> โอ้ย เอาอะไรก็เอามาเถอะนะอ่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 ะฉันมีเอ่อ อะไรอ่ะ ฉัน ฉันมีกระเป๋าอยู่ เอาไหม กระเป๋าอะไรคะ กระเป๋านักเรียนอ่ะฮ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 ะเออพอดีว่าฉันเรียนจบแล้วนะเออ ฉัน ฉันขอไม่รับกระเป๋าอันนี้ไว้ได้ไหมเนี่ย เออ ก็เก็บไว้เถอะนะเพราะเธอมีลูก เธอก็เอาไว้ให้ลูก ลูกเธอสิ เนี่ย ฉันมีกระเป๋านักเรียนผู้หญิง อะ เอาไปเอาไปเอาไป ฉันไม่มีอะไรหรอก มีแค่กระเป๋านักเรียนเนี่ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเออ เอาไป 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 เอาไปเออขอบคุณค่ะ เออเออรุ่นพี่ ว่าไง ว่าไง ฉันได้กระเป๋าฟรีมาน่ะ แต่เป็นกระเป๋านักเรียนนะสิ เฮ้ย เออ เอาไปเถอะนะ ปะเฮ้ย นึกว่าจะได้เงินอั่งเปา ไม่มีใครให้อั่งเปาเราเลย ให้แต่เงิน ไม่ให้ซองเลยอ่ะ เผื่อปีหน้าจะ เออ อันนี้ เออ เอาไปเถอะนะของฟรี อ่าฝากไว้กับรุ่นพี่ เอาไป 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 โอ้โห จะให้พี่ถือกระเป๋านักเรียนเนี่ยนะ กระเป๋าผู้หญิงเนี่ย พี่ไม่ใช่ผู้หญิง เออนะ ไปไปไปเอาไป ตามมา ฉันจะไปขออั่งเปาเขาเนี่ย ถือดีๆนะ เดี๋ยวกระเป๋านี้ กระเป๋ามันยิ่งลื่นอยู่กระเป๋านักเรียนผู้หญิงเนี่ย ไปขออั่งเปาพ่อค้าดีกว่าพ่อค้าร้านซูชิ อร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลย <laughs> อืม <coughs> พ่อค้าค่ะ เอาว่าไงว่าไง เอ๊ะ ทำไมใส่ชุดอันนี้เนี่ย ชุดวันตรุษจีนนี่ ใช่จ้ะพ่อค้า มันก็ผ่านมานานแล้วนะเฮ้ยทำไมมีแต่คนถามอันนี้เนี่ย เออ พอดีว่าฉันลืมนะจ๊ะฉันก็เลยไปเริ่มต้นใหม่ มา มาเอาเอ่ออั่งเปานะจ๊ะ เออพอมีอั่งเปาให้ไหมจ๊ะ เงินก็ได้จ้ะ อะไรก็ได้จ้ะ เออ ฉันไม่มีเลยอะ พอดีว่า เออ ไม่มีคนเข้าร้านฉันเลยอะ เพิ่งเช้าเอง เออ ฉันไม่มีเงิน โอ๊ย เอาอะไรก็ได้จ้ะ นอกจาก นอกจากเงินก็ได้ ไม่เอาเงินก็ได้จ้ะ เออ ฉันมีมอไซค์หนึ่งอะ เอาไหมล่ะ อ่ะ มอไซค์เหรอคะ ได้เลยค่ะ มอไซค์ฟรีซะด้วยรุ่นพี่ ว้าว ว้าว ฉันไปก่อนนะคะ จะเป็นมอไซค์แล้ว <laughs> อ้อมอไซค์ฟรีเฮ้ยมอไซค์ so cute ด้วยเนี่ย ไปซิ่งกันเลย ไปไหนดีอ่ะรุ่นพี่ ไม่รู้ว่าสิ ไปโรงเรียนไม่ไปขออั่งเปาเด็กหน่อย ไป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 ขออั่งเปาพอเอาเว้ยเฮ้ยอืมฉันจะชน เอ่อ อันนี้ดีไหมเนี่ย เอ่อผอค่ะผออย่าวิ่งผออย่าวิ่ง ฉันอันนี้ไม่ทันพอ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 ค่ะ อยู่นิ่งๆนะค่ะ พอจะวิ่งทำไมคะพอแก่แล้วนะคะไม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ไม่เหนื่อยหรอกพอชอบวิ่งน่ะ มีอะไรเหรอทำไมใส่ชุดตรุษจีนล่ะ พอดีว่าฉันมาขออั่งเปาค่ะ ฮะมาขออั่งเปา นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ โอ๊ย มีแต่คนถามวันนี้ เอามาเถอะค่ะ เอาอะไรก็ได้เอา เอามาเถอะค่ะ เอาชุดก็ได้ เอาผมพออก็ได้ เอาแว่นตามาก็ได้ค่ะ เอามา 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 เอามาให้หมด เฮ้ย อันนี้โจรหรือจะมาขออั่งเปานี่ฮะ โอ้ยหยอกเล่นค่ะ เอาอะไรมาก็ได้ค่ะ เอาเงินมาก็ได้ค่ะ เงินกี่บาทก็ได้ค่ะหนึ่งบาทฉันก็เอาค่ะ เออ ฉันมีอยู่สามพันน่ะ ว้าว อืม เอามาเลยค่ะ เอออ่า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 แล้วขอบคุณค่ะ เสียงเป็นอะไรนี่หนูอ๋อไม่มีอะไรค่ะ ฉันดีใจ ขอบคุณนะคะ อืม ฉันเห็นเงินเยอะๆแบบนี้ ฉัน ฉันอยากกินเหลือเกิน เอ้ย ฉันอยากไปเปย์คนเหลือเกิน จะขับไปไหนนี่ เออ ไม่รู้ ปะ ไปขอเงินเด็กหน่อยเธอ ไปขออั่งเปาดีกว่า สงสัยจะไม่มีอั่งเปาแล้วแหละ เฮ้ย ขอมาทุกคนแล้วไม่เห็นมีเลย เออโอ๊ยอยู่ใส่เบิดมือมันอยู่ไหนกันหมดวะอืมไปขออาจารย์ดีไหมเนี่ย ไปขอครู ห้องครูอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่อืมอุ้ย นี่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 เข้าห้องฉันขออนุญาตยังฮะ ใครเนี่ยก็สวัสดีค่ะ ครูสมศรีจำหนูไม่ได้หรอคะ หนูเคยมาเรียนอยู่ที่นี่ไง หนูไงคะ เอมมี่เองหาอ๋อ ครูจำได้แหละอ่ะไม่ทำอะไรกันเหรอจ๊ะ ใส่ชุดตรุษจีนมันเนี่ย มันผ่านมาแล้วนะ เออพอดีว่าหนูจะมาขออั่งเปาหน่อยค่ะ ครูพอมีอั่งเปาไหมคะ ไม่มีจ้ะ อ้าวว้ายมีแต่คนไม่มี แล้วฉันจะเอาอะไรใส่ซองอ่ะเนี่ย ปีหน้า ฉันมีแต่ เออมีอะไรคะ ฉันมีแต่ ของกินน่ะจะเอาไหม ของกินเหรอครู เฮ้ย ฉันไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ฉันไปหิวอ่ะ ฉันไปซื้อกินเองก็ได้นะครูไม่ต้องให้หรอก ให้เงินดีกว่านะ เอามาเลยค่ะ อุ้ยลืมเก็บเงิน พี่คุณพี่เก็บเงินเก็บเงินอ่าฉันไม่มีเงินหรอกค่ะ เออ ฉันขอได้ไหมคะสัก เออร้อยสองร้อยก็ได้ค่ะ เอาเป็นหมื่นได้เลยนะคะเป็นแสนก็ได้เลยค่ะครู เห็นครูรวยไม่ใช่เหรอคะครูสมศรีโอ้ยโอ้ยฉัน ฉันพกเงินมาแค่ไม่กี่บาทเองห้าสิบบาท ฉันยังไม่มีเลย ฉันเอามาแค่ยี่สิบบาทอะเอาไหม เอามา เอาก็ได้ค่ะ เอามาเลยค่ะเอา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 เออขอบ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 คุณค่ะ เอ้ย ให้แค่ยี่สิบบาทขี้งกไปมั้ยโอเคค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บมู